ลักษณะอาการเจ็บของคนไข้นะคะ ตรงบริเวณขากรรไกรค่ะ คนไข้จะมีอาการเสียวแป๊บนะคะ แล้วก็เจ็บจี๊ดๆขึ้นสมองนะคะ สัปดาห์แรกค่ะ ที่คนไข้ทำไปค่ะ ได้โทรตามคนไข้แล้วคนไข้ก็บอกว่าอาการปวดตึงคอบ่าไหล่ได้ดีขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆก็คือตรงที่คนไข้มีอาการเจ็บเสียวแปลบบริเวณขากรรไกรนะคะ คืออาการตรงเนี้ยไม่มีเลย วันนี้จะมาเล่าเคสนะคะที่ประทับใจนะคะที่สุดในตอนนี้นะคะ ก็คือเคสผู้ป่วยที่มีอายุ 62 ปีค่ะเริ่มแรกนะคะก่อนที่จะเข้ามารับการรักษานะคะ คนไข้อะค่ะจะมีอาการปวดตึงข้อบ่าไหล่นะคะ เวลาเคี้ยวอาหารหรือว่ากลืนน้ำลายนะคะ คนไข้เนี่ยจะมีอาการเจ็บนะคะ บริเวณขากรรไกรนะคะ รวมถึงรอบๆกรามเลยค่ะ ทั้งสองข้างนะคะ อาการข้างเคียงอะค่ะของคนไข้เนี่ยก็จะมีอาการตาพร่ามัวด้วยนะคะ แล้วก็ปวดมึนเวียนศีรษะนะคะ ลักษณะอาการเจ็บของคนไข้นะคะ ตรงบริเวณขากรรไกรค่ะ คนไข้จะมีอาการเสียวแป๊บนะคะ แล้วก็เจ็บจี๊ดๆขึ้นสมองนะคะ ซึ่งหมอเนี่ยก็ได้วางแผนในการรักษานะคะ โดยการให้คนไข้ทานยาเป็นตำรับยาสมุนไพรไทยนะคะ แล้วก็ควบคู่กับการทำหัตถการนะคะ ในการรักษานะคะ ซึ่งเคสเนี้ยค่ะ อาการของคนไข้ค่ะ เป็นมาประมาณเกือบ 2 ปีนะคะ เคสเนี้ยค่ะบอกหมอมาว่าอยากให้อาการเจ็บจี๊ดเสียวแป๊บเวลาเคี้ยวอาหารนะคะ หรือว่าเวลากลืนอาหาร หรือว่าเวลาอ้าปากค่ะ อยากให้อาการตรงนี้หายนะคะ แล้วก็อาการปวดตึงคอบ่าไหล่ด้วยค่ะ อยากให้หายขาดนะคะ หมอค่ะก็ได้ทำการรักษานะคะ ก็คือนัดให้คนไข้อะค่ะ เข้ามาทำหัตถการนะคะ คือสัปดาห์ละครั้งนะคะ รวมถึงการทานยาระหว่างการทำหัตถการด้วยนะคะ สัปดาห์แรกค่ะ ที่คนไข้ทำไปอะค่ะ ได้โทรตามคนไข้แล้วคนไข้ก็บอกว่าอาการปวดตึงคอบ่าไหล่ได้ดีขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆก็คือตรงที่คนไข้มีอาการเจ็บเสียวแปลบริเวณขากรรไกรนะคะ คืออาการตรงเนี้ยไม่มีเลยสัปดาห์ที่2นะคะ หมอก็ได้นัดมาทำหัตถการควบคู่กับการทานยาเหมือนเดิมค่ะ พอคนไข้ทำกลับไปนะคะ สักประมาณ 4-5 วัน หมอได้โทรติดตามอาการคนไข้บอกว่าอาการทั้งหมดไม่มีแล้วค่ะ เป็นผลดีในการรักษามากๆเลยนะคะ ซึ่งผู้ป่วยเคสนี้นะคะ เขาค่อนข้างที่จะปฏิบัติตัวตามที่หมอบอกมากๆนะคะ ก็คือไม่ทานพวกอาหารแสลงเลย สัตว์ปีกเครื่องในสัตว์ยอดผักถั่วนะคะ ไม่แตะเลย แล้วก็ไม่ทานพวกของหมักดองทุกชนิดด้วยนะคะ แล้วคนไข้เคสเนี้ยดีตรงที่เขาค่อนข้างที่จะออกกำลังกายอยู่แล้วนะคะ แล้วก็พยายามนอนเร็วให้มากกว่านี้นะคะ แล้วก็พยายามจิบน้ำบ่อยๆค่ะ แค่นี้ค่ะ อาการโดยรวมเขาก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะถ้าคนไข้คนไหนนะคะที่มีปัญหาสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับอาการเบื้องต้นนะคะ ตามที่หมอได้พูดไปนะคะ สามารถเข้ามาปรึกษาได้เลยนะคะ หรือว่าโรคอื่นๆ ทางคลินิกเนี่ยก็สามารถรักษาได้เช่นกันนะคะ ค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ